สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนึ่งกฤษณะนะครับจาก Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมจะมาย้อนรอยคำทำนายของคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ที่ ท่านทำนายชีวิตให้กับผม เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ คิดว่าตัวอย่างเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการศึกษา ไพ่เซลติกครอสนะครับอ่าแต่ว่าเซลติกครอสในวันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ผมจำได้แค่สองตำแหน่งก็คือสองใบนั่นเองนะครับ ก็เลยเอามาฝากกันในวันนี้ คือ ย้อนเท้าความไปก่อนนะครับ คือ ในวันนั้นน่ะที่คุณยายทำนายให้กับผมนะครับ เป็นคุณยายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในสมัยก่อนนะ ในละแวกหมู่บ้านที่ผมอยู่นะ คุณแม่ไปเชิญคุณยายท่านนี้มาดูดูไพ่ให้กับผม อ่า เป็นการแบบว่า เอามาดูดวงในบ้านสนุกสนานกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ย ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องไพ่เลยไง ไม่ได้จริงจังเรื่องไพ่อะไรก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ก็พอจะจำ pattern ได้ว่าคุณยายน่ะเขาจับสิบใบ ซึ่งมาถึงตอนเนี้ยผมก็เลยเข้าใจว่ามันเป็น pattern ของ Celtic Cross นั่นเองนะครับ แล้วก็ ในวันนั้นเนี่ยผมจำได้นะผมผมถามคุณยาย เกี่ยวกับชีวิตเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานแล้วก็เมื่อไหร่ผมจะมีบ้านมีรถสักทีอะไรนะ สิบกว่าปีก่อนนะ คุณยายก็เปิดไพ่สิบใบให้กับผมนะ ทีนี้เนี่ยคุณยายบอกว่า เนี่ยผมจะมีรถก่อนมีบ้านนะเฮ้ยจริงๆเหรอ เพราะในตอนนั้นเนี่ย ในหัวผมไม่เคยคิดจะมีรถเลยนะอยากจะมีบ้านก่อนนะครับผมก็เลยคิดว่าคุณยายจะทายมั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เชื่อไหมครับผ่านมาประมาณสิบกว่าปีเนี่ย ในที่สุดผมมีรถก่อนมีบ้านจริงๆด้วยนะเออ มันมีเหตุให้ผมต้องซื้อรถก่อนจริงๆด้วยแหละเออนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าณวันนั้นน่ะ ไพ่ใบไหนขึ้นมาแล้ว คุณยายดูจากอะไร ตรงนี้เนี่ยผมจะเอามาสืบเสาะเป็นการให้คล้ายย้อนรอยดูความน่าจะเป็นเฉยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลักการที่คุณยายใช้เนี่ย อาจจะไม่ตรงกับที่ผมวิเคราะห์ก็ได้นะครับแต่ว่า ณตอนเนี้ย หลังจากค้นหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเรื่อยๆมาเนี่ย ก็เลยคิดว่าการวิเคราะห์เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับตำแหน่งไพ่เซลติกครอสจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ มีตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ในหลายๆตำรานะครับ เขาจะบอกว่า ตำแหน่งที่สามของไพ่เนี่ย ของเซลติกครอสเนี่ย จะเป็นอนาคตในระยะไกล ส่วนตำแหน่งที่หกเนี่ย จะเป็นอนาคตระยะใกล้นะครับ ผมขออ้างอิงตำราเล่มนี้ก็แล้วกันนะครับตำราเล่มนี้นะ นี่นะครับ คิดว่าตอนนี้น่าจะมีขายอยู่นะยังคงมีขายอยู่ ผมซื้อที่ร้าน ซี เอ็ด นะ มี ซี เอ็ด Book แล้วก็มีร้านในอินน่าจะมีขายอยู่นะครับถ้าไม่มีก็ต้องบอกพนักงานสั่งซื้อมาให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับเล่มนี้ก็ราคาสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะเพราะว่าผมเป็นส่วนหนึ่งในการเขียนบทความในเล่มนี้ใน อยู่ในหน้าไหนหน้าผมจำไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ๋อหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับนี่นะครับเป็นเคสตัวอย่างกรณีศึกษาเรื่อง Celtic Cross ในเล่มนี้จะมี บทความของผมเขียนไว้อยู่นะครับอ่าลอง ถ้ามีโอกาสก็ลองไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับโอเค กลับมาเรื่อง Celtic Cross กันใหม่ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลเนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งที่สามใช่ไหมครับ แล้วก็ตำแหน่งที่หกเนี่ยก็คืออนาคตระยะใกล้อ่านะครับ แล้วก็ตำราเล่มอื่นๆเท่าที่ผมเคยอ่านมานะก็จะคล้ายๆกันกับเล่มนี้แหละ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ทีนี้เนี่ย วันนั้นผมจำได้แค่สองใบนะครับ จำได้ว่าใบ ใบนี้นะครับ The Chariot เนี่ย Chariot เนี่ย จะอยู่ตำแหน่งที่หกนะ นะครับ แล้วก็ไพ่ สิบเหรียญเนี่ย จะอยู่ตำแหน่งที่สามนะ นะครับผมจำได้วันนั้นนะจำได้แค่สองใบ ที่คุณยายบอกว่าผมจะ มีโอกาสได้ซื้อรถก่อนซื้อบ้านเนี่ย พอมาวิเคราะห์แล้วจากตำแหน่งไพ่นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่คุณยายจะใช้หลักการนี้ก็คือว่าจากภาพเนี่ย The Chariot เนี่ย จะอยู่ตำแหน่งที่ ที่หกนะครับ ซึ่งเป็นอนาคตระยะใกล้ Chariot เนี่ยเขาจะมีรถใช่ไหมครับอ่ารถประจำตำแหน่งของเขา ส่วน ไพ่ไพ่ใบนี้นะครับสิบเหรียญจะอยู่ตำแหน่งที่สาม ก็คืออนาคตระยะไกลนะครับ ในนี้ก็จะเป็นรูปครอบครัวรูปบ้านใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่เป็นทรงบ้านโดยตรงแต่ก็ เรารับเราก็รับรู้ได้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้เป็นบ้านใช่ไหมล่ะซึ่งคุณยายน่าจะใช้หลักการนี้นะครับก็คือว่า ในอนาคตระยะใกล้เนี่ยผมน่าจะมีรถก่อนนะครับเนี่ยครับขับรถอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็คืออนาคตระยะไกลๆต่อมาเนี่ย ผมก็จะมีบ้าน อ่านะครับตรงเนี้ย ซึ่ง อย่างที่บอกครับพอมาย้อนถึงตรงเนี้ย คุณยายทำนายได้แม่นยำจริงๆนะครับโอเคผมก็เลยเอามา วิเคราะห์การดูไพ่ครั้งนั้นน่ะ มีความแม่นยำประกอบกับคุณยายน่ะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงในการทำนายไพ่เนี่ย ดังนั้นเนี่ยจิตจิตของคุณยายก็เลยน่าจะนิ่งแล้วก็ มีความเป๊ะแม่นเวอร์อยู่ประมาณหนึ่งนั่นแหละ คุณยายก็เลยกล้าที่จะฟันธงว่าผมจะได้ซื้อรถก่อนซื้อบ้านนั่นเองนะครับโอเค ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ศึกษา ไพ่เกี่ยวกับเซลติกครอสนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมค้นพบอะไรดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่ทำนายไพ่เนี่ย ผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ